บ้านสวนแห่งน้ำใจและการแบ่งปัน เปิดให้นักท่องเที่ยวและคนวัยเกษียณพักฟรีครับ หลายคนมองว่าของฟรีในโลกใบนี้บ่มี แต่วันนี้เราจะปาไปผ่อเจ้าของสวนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเปิ้นแปลงบ้านพักไว้เกือบซาวหลัง เปิดให้คนตึงคนไทย นักท่องเที่ยวและกลุ่มคนวัยเกษียณ เข้าพักได้ฟรีแบบบ่มีเงื่อนไข ท่ามกลางธรรมชาติและบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง เหมือนไปแอวบ้านญาติ สร้างความประทับใจให้กับหลายคนที่มีโอกาสไปพักที่ฮั่น ซึ่งช่วยการันตีได้ว่าของฟรีและของดีมีอยู่แต่บนโลกใบนี้ครับ ปืนตี้กว่า หกสิบ ไร่ภายในสวนที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ตึงไม้ป่าและไม้ผลมากมายหลากหลายชนิดครับ ท่ามกลางดอยสูงที่ล้อมรอบ เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ในหมู่บ้านโป่งกุ่ม ตำบลป่าเมียง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปประมาณ สามกิโลเมตร เป็นที่ของอาจารย์พระสินโตเขียว ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทนในวัย หกสิบ ปี ซึ่งเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านพลังงานทดแทนมากกว่า สิบ ปีมาแล้วครับ ภายในสวนมีบ้านพักตึงหลังน้อยหลังใหญ่ รวมแล้วเกือบซาวหลัง มีลานกางเต็นท์และลานจอดรถบ้านสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการแคมปิ้ง มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีไว้ให้ครบครันครับสำหรับนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่จะมาศึกษาดูงาน ได้นอนพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติได้อย่างสบายๆ ที่สำคัญครับ พักฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย แถมใจปั้มจะพักเมินเท่าใดก็ได้ อาจารย์พระสินโตเขียวครับ เปิ้นมีแนวคิดเปิดสวนฮื้อพักฟรี ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วครับ แต่ยังมาเป็นที่หูจักนัก จนเมื่อได้มีการโพสต์ประกาศต้อนรับกลุ่มวัยเกษียณนักท่องเที่ยว เพื่อเข้าพักฟรีอย่างบ่มีเงื่อนไข เพราะอยากจะเชิญชวนให้คนกลุ่มนี้ได้ออกมาแอวพักผ่อนหลังจากทำงานอย่างหนักมาเกือบตลอดทั้งชีวิต โดยไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายเรื่องของที่พักครับ หลังจากที่มีการโพสต์ไปแล้วครับ บ้านสวนแห่งนี้จึงได้รับความสนใจอย่างหนัก มีคุณลุงคุณป้าวัยเกษียณมาพักกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่างบอกว่าสะอาด สะดวก สบาย ดูแลดุจญาติมิตร ประทับใจกับความมีน้ำใจ และการแบ่งปันที่หาได้ยากในยุคสมัยนี้ครับ สวนแห่งนี้ยังเปิดรับผู้คนทุกเพศทุกวัย อย่างน้องอีฟที่เปิ้นนั่งรถไฟมา อาจารย์ก็ใจดีไปฮับถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ ส่วนน้องปูนก็ติดใจบรรยากาศอยู่ที่นี่เป็นเดือนเลยครับ เพราะสบายใจเหมือนมาพักอยู่ที่บ้านของป้อ ผู้ที่มาพักสวนแห่งนี้จึงสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น เหมือนอยู่บ้านญาติ แม้จะพักฟรี แต่หลายคนขอจ้วยก้าน้ำก้าไฟ จ้วยทำงานในสวนตอบแทน บางคนหอบหิ้วของฝากมาฮื้อ ซึ่งอาจารย์พศินมองว่าแม้บ่ได้เงินทองทำให้ตัวเก่าร่ำรวยอันอย่างนัก แต่ได้มิตรภาพ ได้เปื้อน ได้ลูกหลานเพิ่ม ก็มีความสุขขึ้น แค่นี้เป็นสิ่งตอบแทนที่มีค่าในช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วครับ และบ่ดีลืมครับ มาติดตามเรื่องราวดีๆแบบอี้กับตาง อสมทเชียงใหม่เนี่ยครับ